สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหั้นแหละ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องสุดาคือเก่าเนาะ มื้อนี้นี่ก็สิได้ข้ามเฮือมาฝั่งนี้ มาบ้านหยัง บ้านแสนดำ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะว่าหมากอีสังนะ พ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่ เคยเห็นบ่หมากอีสังนี่ บ้านข้อยมันสิเอิ้นว่าหมากผางพี่น้อง หมากพลูหมากผาง มันก็สิกิน มันก็สิส้มๆ หวานๆ นี่พี่น้อง ก็สิแซ่บหลาย นี่กกมันนี่ กกกะหลายกกอยู่พี่น้องเอ้ย กะแล้ว ถ้าผู้ใดเคยกินก็อย่าลืมฝาก เอ้ย <laughs> อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ ว่าหมากอีสังเคยกิน กะกกหมากผางเขาก็สิปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ บ่แม่นมันเกิดเองนะ เขาปลูกไว้ขายนี่ ประมาณนี้แหละ 5,000 กีบ 5,000 เงินไทยเท่าไหร่วะ
15 บาทเนาะ
เออ 15 บาทพี่น้อง ก็สิบ่แพงดอก ถ้าเป็นเงินลาวเฮา เขาก็สิว่าแพงเติบขนาดนี้ ปลูกเอง เขาปลูกกันหลายกกอยู่ มีหมากพลูนำ หมากพลูค่ะ หมากพลูมันก็สิหวาน มันก็สิหน่วยน้อยกว่านี้อีก แต่ว่ามันก็สิแบบเดียวกันแหละพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละก็สิให้พ่อแม่มาเบิ่งเนาะว่า <laughs> บ้านพี่น้องเคยกินบ่ เคยเห็นบ่หั้นล่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเห็นหั้นน่ะ ถ้าผู้ใดเคยกินเคยฮู้ก็อย่าลืมฝาก ก็อย่าลืมแชทถาม เอ้ย คอมเมนต์มาให้เด้อ มาบอกให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นหมากผางพี่น้อง ไผเคยกินแหน่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิให้พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกกมันเนาะ มันสิหลายกกอยู่ เพิ่นปลูกไว้นะ มันมีหมากพลูอยู่ มันสิหวานหวานนี่ มันก็สิส้มๆ หวานๆ นี่ก็สิแม่นกกหมากผางพี่น้องนี่ เขาสิปลูกพี่น้อง มันสิหลายกกเติบอยู่ นี่ก็สิหมากดิบ มันบ่ทันสุก หมากสุกมันกะ นี่พี่น้อง <laughs> มันเหี่ยวตัวนี้ นี่ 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 โอ้โห เห็นบ่ เด้ หมากสุกมัน เพิ่น อีกกกผีแห้งหลายพี้ เป็นแดงๆ เป็นเป้าอยู่พี่น้อง